ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม้สวยๆมาอีกแล้วนะคะ มะค่าโมงนะคะ หน้าสิบหกสิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดสวยงามมากๆนะคะ ยาวหกเมตรสามสิบนะคะ หน้าสิบหกสิบเจ็ดแล้วก็มีหน้าสิบสองนะคะ หน้าสิบสองนะคะ สวยงามมากๆเลยหน้าสิบสอง นี่นะคะ อันนี้หน้าสิบสองนะคะ หนานิ้วกว่านิดๆนะคะ นี่นะคะ หน้าสิบหกสิบเจ็ดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไม้ร้อยนะ หลังนี้คือไม้ร้อยจริงๆ นี่นะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ รอยเลื่อยโบราณนะคะ หลังนี้นะ ไม้ไม่ได้ใสไม่ได้รีดเลยนะคะ ไม้แบบผ่าเสร็จใส่เลยนะคะ ไม้เก่าจริงๆ ยายเจ้าของบ้านนี่แก่มากแล้วนะ หลังนี้นานมากๆแล้วนะคะ ยายแกแปดสิบเก้าสิบแล้วตอนนี้ แกอยากอยู่บ้านชั้นเดียวนะคะ แกก็จะขายชั้นบนนะคะ เพราะไม่มีใครอยู่นะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ มะค่าครึ่งหลังนะคะ หลังนี้นะคะ มะค่าจะอยู่ที่นี่เลยนะคะ นี่คือแผ่นนี้คือตั้งแต่นี้ไปคือมะค่านะคะ มะค่าไปถึงนู่นครึ่งหลังนะคะ หน้าสิบหกสิบเจ็ดสิบสองครึ่งหลังนะคะ ต่อมานี่เลยนะคะ นี่นะคะ สีจะออกเหลืองๆคือตะแบกนะคะ ตะแบกหน้าสิบห้า สิบสี่ สิบห้านะคะ ตะแบก สิบสี่ สิบห้า ยาวเท่ากันนะคะ หกเมตรสามสิบนะคะ ช่วงนี้จะเป็นตะแบกนะคะ นี่คือตะแบกนะคะ มีหน้าสิบสองอยู่ห้าหกแผ่นนะคะ ตะแบก นี่นะคะ ช่วงนี้ก็คือตะแบกนะคะ ตะแบกยาวสอง สองเมตรนะคะ ช่วงหัว ส่วนท้ายคือช่วงนี้นะคะ ตะแบกยาวหกเมตรสามสิบเท่ากันนะคะ สิบสี่ สิบห้าทั้งหมดนะคะ ตะแบกนะคะ ตะแบกมีสองช่วงนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ช่วงนี้คือมะค่าโมงนะคะ นะคะ มะค่าโมงสวยงามนะคะ ส่วนเสาไม้ยางนะคะ ไม้ยางสวยมาก เสาเครื่องจะเป็นไม้ยาง คือไม้แบบไม่เอี่ยมอะค่ะ ไม่สวยนะคะ พื้นที่จะอยู่ที่ เก้าคูณสิบนะคะ เก้าคูณสิบ พื้นทั้งหมดหลังนี้จะได้อยู่ที่ ห้ายกครึ่งนะคะ พื้นนะ ห้ายกครึ่ง ส่วนฝาก็จะเป็นไม้รวมนะคะไม้รวมมีอยู่ฝั่งกันโน้นนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีแล้วก็มีฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ นะคะฝา หลังนี้คือเน้นพื้นดีกว่าเนาะ พื้นจะค่อนข้างสวยนะคะ สวยงามเสาทั้งหมดอยู่ที่ สิบหกต้นนะคะ เสายางสิบหกต้นหน้าหกนะคะเสาสวยค่ะ ใช้ไปทำ อย่างอื่นได้นะคะ นี่นะคะสวยงามนะคะ เดี๋ยวนิชาจะไปถ่ายช่วงล่างให้ดูนะคะ ช่วงล่างคือไม้ร้อยจริงๆหลังนี้สวย เดี๋ยวไปดูยายกัน ฮัลโหล คุณยายเก่ามากคุณยาย สุดยอดเลย ยายอยากจะขายบ้านแล้วนะคะนี่ นี่พื้นพื้น ล่างนะ พื้นล่าง พื้นล่างสภาพสวยงาม นี่นะคะช่วงนี้จะเป็นตะแบกนะคะ นี่ คุณยายสูบบุหรี่เก่งจริงๆแน่นอนเลยล่ะ นี่ ช่วงนี้คือมะค่านะคะมะค่าโมง ของคุณยาย คุณยายยังแข็งแรงอยู่เลยดูอันนี้นะคะ
มันก็ไปตอกมันมั่งอะไรมั่ง
สวยงามนะคะสวยงาม